พี่ขอมาโอเคค่ะ รอ10วิ ลงมาเดี๋ยวมันจะดังติ๊กนะคะ รอติ๊กแล้วก็หยิบได้เลยค่ะ อันนี้เคยมากินหรือเปล่าคะหรือว่าครั้งแรกอ๋อเป็นยังไงบ้างคะพี่
รสชาติโอเคนะครับ
อ๋อ10 บาทคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มครับก็เลยมากิน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ คุ้มค่าค่ะ10 บาท
ได้เลย
คุ้มค่ะรสชาติกลมกล่อมดีน้ำซุปโกโก้ที่ร้านของเราเอง จริงป่ะคะ10 บาทนะว่ามันแพงไปไหมหรือว่าคุ้มค่าไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะค่าไหนได้ไหมคะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ10 บาทคุ้มค่าเลยขอบคุณค่ะ กาแฟแก้วละ10 บาท
กินได้มันก็พอดี
อ๋อรสชาติ
มันรสชาติใช้ได้
โอเคลุงกินอะไรคะอันนี้ คาปูชิโน่นะโอเคงั้นอันนี้หนูให้ลุงไปกินที่บ้านอีกขวดนึงโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
คุณแนนคะ วันนี้มีอะไรมาบอกพวกเราคะ
จะบอกว่าต้นทุน 5 บาท กำไร 5 บาท และทำเงินให้เราเป็นหลักวินาที 24 ชั่วโมง ไม่มีพักค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท 24 Hours Coffee International จำกัดค่ะ เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายตู้กดกาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศกว่า 8,000 สาขาแล้วค่ะ การันตีด้วยรางวัลสยามสดุดี สุดยอดแฟรนไชส์สร้างอาชีพ ปี 2019 ค่ะ
มาถึงช่วง Q&A กันแล้วนะคะ คุณแนนคะ อะไรที่ทำให้คุณแนนกล้าที่จะตัดสินใจลงทุนกับธุรกิจนี้คะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ธุรกิจหยอดเหรียญกำลังมาแรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ 24 ชั่วโมงเนาะ ตัวในส่วนของแนนเองเนี่ยเลือกในหน่วยการลงทุนที่ต่ำให้กำไรสูงแล้วก็ผลตอบแทนในระยะยาวค่ะ ก็เลยเลือกแฟรนไชส์ตู้กาแฟตัวนี้ แล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับแต่ก่อนเนี่ยมีตู้เติมเงินมือถือเนาะ แต่ว่าตอนนี้สามารถเติมผ่านแอปพลิเคชันได้แล้ว แต่ว่า ในส่วนของธุรกิจ Food and Beverage เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือยังทานออนไลน์ไม่ได้เนาะ ยังไงคนก็ต้องแบบออกไปสั่งไปซื้ออยู่ดี แล้วก็สัดส่วนคนทานกาแฟเนี่ยคือสูงมากเลยค่ะ รองจากน้ำอัดลม ยิ่งของเราแก้วละ10 บาทเองเชื่อว่าใครๆก็จ่ายได้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ขายได้ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากสร้างอาชีพ อยากหารายได้เสริม หรือว่านักลงทุนเองก็ดีนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางการติดต่อเลยค่ะ มีเว็บไซต์ Facebook IG หรือว่าจะโทรเข้ามาชาว 24 ชั่วโมง Coffee ยินดีต้อนรับทุกท่าน ค่ะ